เขาบอกว่าเขาบอกให้เพชรมาแต่แต่เช้าพรุ่งนี้เขาจะทำหน้าทำผมให้เขาจะแต่งตัวให้เขาบอกชุดนี้เขาจะแต่งให้เฉยชุดหน้าเขาถ้าสวยแล้วเขาจะแต่งเอาเงิน
Guys, don't, if you have a skirt, don't do it. The ones who have uh, don't have skirt, do it then.
อันนี้
Look, do it. Without skirt. เอาทำสวยๆทำสวย Oh, be careful then. Don't make your skirt dirty. Don't make it too dirty.
Only one, only one. ฮะ
มาถ่ายกระต่ายด้วยถ่ายกระต่ายกระต่ายเยี่ยม
อ่า good
How'd you make that, Jerry?
อ่าฮะ Rabbit, right?
Yeah.
Rabbit.
Golden rabbit.
Oh oh rabbit, rabbit. Oh, big rabbit.
How'd you make it? You made this all by yourself?
Good.
But how? That is so cool.
อือหือ โซนเด็กน้อยก็ฝึกทำ <laughs> เป็นปีเถาะนะฮะปีนี้ปีเถาะนะฮะการก่อ
ใครนี่ของใคร
ภาษาเป็นปีเถาะนะฮะ
นี่ของนี่ของอ่าผู้ใหญ่ลีอะฮะ
นี่ นะฮะไอเดีย ไอเดีย
ผู้ใหญ่ลี
ไอเดียแต่ละแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะใช่ฮะ
What? Jerry, why are you doing it really fast?
Rabbit, right?
Oh, I know how to do it now. Jerry!
ยาคูบอกว่ากระต่ายท้อง
Jerry!
แล้วทำให้มัน
Yeah กระต่ายทอง
ท้องท้อง ยาคูมาหาว่าท้องอีก
They just sneak. I mean,
แต่ละคนเนี่ยทำออกไอเดียดูนะอันนี้กระต่ายมีแต่หัวนะครับ ดูมีแต่หัวนี่หูมัน
เอาละ
หู
นั่นเขาก็ไม่ยอม
มีมี นี่ฮะมองดูไอเดีย
There used to be on my house
Hi โยม Hi
Somebody.
โยม say hi. Good. So nice ฮะ Good.
Zero one one. No, let's get it. No, let's put two thousand on the rabbit. Oh yeah. No, don't put it on the rabbit. two thousand eleven on it. No, don't. Don't put it on the rabbit. Why? I think your own is that big. You guys mess it up. Can't put two thousand.
Don't mess up my bunny.
Go, go, go. Let's go, let's go. Enough.
Yeah. Me! Me, I need a ball! Oh my gosh, let me. Oh.
You don't like the May, you know your soda's in the. Oh my god.
Enough, enough. Dirty, dirty. Yeah, you put, you put. Yes, okay. Enough? Good, good.
Okay.
Go ahead. One down.
I made a plate.
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ไอ้ถ้วยกาแฟใครนะเอาไปวางไว้นู่นเลยนะ
ซึ่งวัดพุทธวิปัสสนาเมืองลองบีชแคลิฟอร์เนีย ซึ่ง
อยู่ไหน
การนำด้วย พระครู วิเทศญาณวิมลหรือพระ อาจารย์ประมวลนะครับ พระอาจารย์มหาประมวล ซึ่งท่านได้มาก่อตั้งนะบุกเบิก ชักนำญาติโยมให้เกิดมีศรัทธาปสาทะได้ก่อตั้งวัดพุทธวิปัสสนาเมืองลองบีชของเราขึ้นมาอย่างเป็นรูปแบบนะฮะนี่ก็เป็นปีสุดท้ายของการเพย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งดูงานกิจกรรมในวันนี้ก็เตรียมงานสงกรานต์นะงานพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานสงกรานต์อย่างสวยงามนะฮะนี่ได้ประดับผ้านะดูแล้วก็ตระการตาฮะสวยซึ่งมีคณะญาติโยมและก็ เด็กๆนะมาช่วยกันอย่างขมักเขม้นนะ ช่วยกันอย่างเต็มที่นะดูแล้วก็มีความสุขนะเป็นการสร้างความสามัคคีนะของกลุ่ม ลูกหลานของเราเป็นการฝึกหัดดัดนิสัยให้เขาเป็นคนดี รู้จักสัมมาคารวะ รู้จักช่วยงานสังคมนะฮะเป็นการอบรมบ่มนิสัยของจิตใจสำหรับเด็กของเราให้มีความสุขนะมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตต่อไปอนาคต นะฮะรู้จักปรับตัวเข้ากับ เพื่อนฝูงกับหมู่กับคณะนะครับดูแล้วก็ดูแล้วน่าชื่นใจน่าอนุโมทนาโอ้ good นะฮะ ต่างคนก็ต่างที่จะบรรจงนะทำ อย่างเต็มที่นะฮะเพื่อให้เกิดความสวยงาม นะฮะดูนะฮะ
You guys come with me.
ก็ก็ um, who want to help?
Oh!
Come on, let's
He
Yeah.
go.
volunteered.
Oh, who volunteer to bring the balls?
Yeah, let's go.
Yeah, let's go, let's go now. Yeah, good. Yeah.
Stay over here. Yeah, we're gonna make
การจัดทำนะฮะก่อเจดีย์ทรายนะซึ่งคณะ ลูกหลานของญาติโยมที่มาร่วมงานนะฮะเตรียมงาน ที่จะจะ เตรียมงานงานสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่
สิบเอ็ด เอ้ยห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ ซึ่งตรงกับ พุทธศักราชพศ คริสตศักราช สองพัน
ดีแล้วแม่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็ได้คณะลูกหลานได้มา ก่อเจดีย์ทรายร่วมกันนะ
You feel okay?
เป็นการฝึก อบรมเด็กของเราให้เป็นเด็กดีนะมีศีลธรรมมีจริยธรรม
You feel okay? When you tired, you let me know, okay?
ดูแล้วก็มีส่วนร่วมนะฮะเขา โตขึ้นนะฮะเขาสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยตนเองได้โดยการปรับตัวเข้ากับเพื่อนฝูง รู้จัก สังเกตรู้จักการปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น ในการฝึกอบรมเด็กเนี่ยเรามีวิธีการฝึกหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือสถานที่วัดวาอารามนะเราต้อง ใช้ โอกาสในการจัดงานต่างๆเนี่ยเป็นการฝึกสอนเด็กให้เขารู้จักนะ มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีอุปการะคุณ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์นะล้วนแต่เป็นบุคคลที่สำคัญ ทีนี้ถ้าพ่อแม่นะขาดความชักนำนะครับพระสงฆ์ก็ขาดความสนใจนะเด็กต่อไปอนาคตก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงตนเองให้รู้จักแนวทางที่ดีได้ ฉะนั้นเราชาวพุทธเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะนะตื่นจากความที่ หลงไหลอยู่ในอบายมุขต่างๆนะฮะแต่เรามาร่วมพลังนะของศรัทธานะ ศีลสมาธิปัญญานะให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา แล้วก็
Yeah, I be back. I go get the car.
ต่อไปข้างหน้าเราก็จะสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะของคณะญาติโยมที่ ได้ให้ลูกหลานมาฝึกอบรมนะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันประจำนะของวัดพุทธวิปัสสนาทุกปีที่มีการจัดงานสงกรานต์ก็จะมีก่อ พระเจดีย์ทรายนะพระเจดีย์ทราย นี่เป็น วัฒนธรรมที่จะทำให้เกิดความสามัคคีนะ การงานสงกรานต์แต่ละครั้งก็เป็นการแสดงออกถึงบอกถึงความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเนี่ยการทำงานทุกอย่างนะถ้าเรามีความสามัคคีกันนะครับก็สามารถเสร็จได้อย่างอย่างเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีคุณคุณป้า <laughs> คุณป้าเล็ก นะได้เป็นวอลันเทียนะมาช่วยอย่างเต็มที่นะให้กำลังใจลูกหลานมาฝึกอบรมลูกหลานของเราให้เป็นเด็กดีนะน่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป โอเค Hi where you go you want to go now โอเค เป็นความสามัคคีนะครับเป็นความสามัคคีระหว่างพระนะระหว่างลูกหลานของคณะญาติโยมและก็ระหว่างอุบาสกอุบาสิกานะครับเป็นการร่วมพลังกันนะครับเป็นพลังของความสามัคคีนะทำช่วยกันนะฮะก็อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับวัดพุทธนะวิปัสสนานั้นตั้งอยู่ที่ ฮิลสตรีทนะครับ ทางที่บ้านเลขที่ สองศูนย์หนึ่งห้า West Hill Street Long Beach แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะครับ